Chutima เหมือนจันนะคะ Cake chutima ค่ะ นี้เราจะมาสอนทำบราวนี่ เป็นบราวนี่ชูวี่นะคะ จะเป็นบราวนี่อีกตัวหนึ่งที่เวลาสุกออกมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทานร้อนๆมันจะเยิ้มๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราแช่เย็นมันก็จะเป็นหนึบๆ เวลาทานออกมาก็จะคล้ายๆบราวนี่ฝัดนะคะ แต่นี้ก็จะเรียกว่าบราวนี่ชูวี่นะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือบราวนี่หน้าบุ๋มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ลองทำดู การที่ว่าบราวนี่ของเราผลิตภัณฑ์ของเราจะอร่อยหรือไม่อร่อยเราขึ้นอยู่กับ เนยสดที่เอามาทำนะคะ เนยสดจะเป็นเนยสด 82% ช็อกโกแลตก็จะเป็น 75% นะคะ ที่ว่าจะอร่อยได้ก็จะเป็นเรื่องของวัตถุดิบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ อืม เนื้อสัมผัสแน่นมาก